วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคล เสด็จไปยังหอวชิราวุธานุสรณ์ ภายในบริเวณสำนักหอสมุดแห่งชาติเขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ทรงฟังการเสวนาหัวข้อ วรรณกรรมในธีรรัชสมัย ซึ่งเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของงานสัปดาห์หนังสือพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เฉลิมพระเกียรติในอภิลักขิตสมัย หนึ่งร้อย ปี วันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก ในวาระ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี และ หนึ่งร้อย ปีวันสถาปนา พระนางเจ้าสุวัฒนา พระวรราชเทวี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยความร่วมมือระหว่างมูลนิธิ พระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพระบรมราชูปถัมภ์ ร่วมกับสำนักหอสมุดแห่งชาติ กรมศิลปากร เพื่อเชิดชู พระราชคุณูปการ ด้านอักษรศาสตร์ ของรัชกาลที่หก ซึ่งทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่า สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ทรงเป็นพระมหากษัตริย์จอมปราชญ์ จากผลงานที่ทรงพระราชนิพนธ์กว่า หนึ่งพันสองร้อย เรื่อง ล้วนมีคุณค่าทางวรรณศิลป์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบทละคร ทั้งบทละครร้อง บทละครรำ บทละครพูด และบทละครดึกดำบรรพ์ รวมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เรื่อง อาทิศกุนตลา สาวิตรี พระร่วง หัวใจนักรบ วิวาหะพระสมุทร มัทนพาธา เวนิสวานิช โรมิโอและจูเลียต บางเรื่องทรงนำเค้าโครงมาจากตำนานโบราณของไทย ตลอดจนทรงดัดแปลงและทรงแปลวรรณคดีภาษาสันสกฤต และวรรณคดีภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทย ที่รักษาเนื้อความตามต้นฉบับอย่างมิผิดเพี้ยน ขณะเดียวกันทรงสอดแทรกความงามทางภาษาอย่างถูกต้องตามศัพท์และฉันทลักษณ์อย่างไทย นอกจากนี้ยังทรงใช้บทละครเป็นสื่อการสอน โน้มน้าวให้พลเมืองรู้รากเหง้าของตนเอง และรู้จักวรรณคดีของต่างประเทศ อันหนึ่งเมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันนี้ พระบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคล เสด็จไปทรงฟังเสวนาในหัวข้อ พิพิธพญาไทย ยนต์ศิลปกรรมพระราชวังพญาไท พระราชวังสำคัญในรัชกาลที่หก ที่ผสมภาษาศิลปะตะวันตก และสอดแทรกรูปแบบที่แสดงความเป็นไทยอย่างงดงาม นอกจากนี้ยังเป็นพระราชฐานที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรมอมตะไว้หลายเรื่อง เช่นมัทนพาธา ตำนานแห่งดอกกุหลาบ และบทกล่อมจากเรื่องพระเกียรติรสที่ทรงพระราชนิพนธ์เตรียมไว้สำหรับกล่อมบรรทมพระหน่อ คือสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี ซึ่งเป็นพระราชธิดาของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ประสูติแต่พระนางเจ้าสุวัฒนา พระวรราชเทวี